สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องสีบาลายาจนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าสีบาลายาจทำยังไงถ้าจะทำเองนะคะ อยากจะบอกเลยว่าให้ใช้ bleach กับผงกับ bleach กับไฮโดรเจน 9 หรือว่า 12% หรือว่า 3% ก็ได้แล้วแต่สีที่คุณอยากจะได้นะคะ ในกรณีที่สีออกประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้ไฮโดรเจนแค่ 3% แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้แบบบลอนด์เลยนะคะ ก็ให้ใช้ไฮโดรเจน 9 หรือว่า 12% นะคะ แล้ววิธีทำนะคะ ก็แบ่งผมเป็นช่อๆ เป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็ป้ายสีแบบ hand paint นะคะ สิ่งที่เราต้องใช้แล้วก็ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี ถ้วยนะคะ มีถ้วยผสมสีนะคะ ใช้ถ้วยพลาสติกนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ใช้เป็นแบบว่าโลหะหรืออะไรนะคะ จะใช้แบบนี้ถ้วยสำหรับผสมสีนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ จะเป็นแปรงหน้ากว้างแบบนี้ก็ได้ หรือว่าแปรงแบบหน้าแคบแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเวลาเราทำบาลายาจเองนะคะ ก็แบ่งเป็นชั้นๆ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นรูปไปให้นะคะ แล้วก็จะ ป้ายสีจะไม่ป้ายตรงโคนนะคะ จะป้ายตรงกลางๆผมนะคะ จนถึงปลายผมนะคะ วิธีการป้ายก็คือป้ายจากตรง แถวแถวปลายก่อนนะคะ แล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าเป็น hand paint นะคะ เป็นเทคนิคทางฝรั่งเศสที่เรียกว่าบาลายาจนะคะ คือการ paint เป็นช่อๆ โดยที่ไม่ใช้ฟอยล์ โดยที่ไม่ใช้ แต่ว่ามีเทคนิคการทำ back comb คล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวบาลายาจแบบ original นะคะ ก็จะใช้พวก hand paint นะคะ แบ่งผมเป็น 4 ส่วนนะคะ ส่วนนี้แล้วก็ส่วนหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็แบ่งเป็นชั้นๆนะคะ หลังจากนั้นก็ชั้นหนึ่งก็ไม่ต้องบางจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ paint เป็นช่อๆนะคะ เว้นช่อแล้วก็ paint ช่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้แนว เป็นบาลายาจที่ออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะคะ หลังจากนั้นคืออันนี้เป็นแนวโทนสีทองหรือว่าสีแดง แต่ถ้าใครอยากได้บาลายาจที่เป็นสีสันนะคะ ก็ paint อันนี้ไปก่อนนะคะ paint อันนี้ไปก่อน หลังจากนั้นเราก็เลือกสีที่เราอยากได้นะคะ มาใส่นะคะ สมมติว่าอยากได้โทนสีแดงเพราะกรณีนะคะ ก็เลือกพวกสี 762 อะไรแบบนี้นะคะ มาใส่ตรงบาลายาจที่เรา pre-light ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือถ้าใครแบบอยากได้แบบแนวม่วงนะคะ ก็นี่ค่ะ สี 52 นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ม่วงมากกว่านี้นะคะ ให้หยดสีม่วงลงไปเพิ่มนะคะ จะได้ออกม่วงกว่าเดิมนะคะ .02 นั่นเองนะคะ ก็สีถ้าใครอยากได้สีม่วงให้ใช้สี 52 แล้วก็บวกกับสีนี้ drop ลงไป หรือว่าใช้ประมาณ หน้าแปรงหนึ่งนะคะ บีบสีแล้วก็ให้มันได้ประมาณหน้าแปรง อันนี้เขาเรียก1หน้าแปรงนะคะ โอเค นี่คือสีวิธีการทำบาลายาจด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า เราอยากได้บาลายาจแต่ว่ามันออกมาทองแล้วเราอยากได้แบบหม่นจะทำยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกสีมาแล้วก็ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้บาลายาจแต่อยากได้แบบหม่นนะคะ ให้ใช้สี 7181 นะคะ ส่วนมากก็จะใช้สี 81 แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันออกมาส้มมากจนเกินไปนะคะ ให้หยดสีน้ำเงินใส่ลงไปนะคะ แม่สีน้ำเงินหยดไปในเบอร์ 8.1 นะคะ หรือว่าสีเทาหม่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสีบรอนซ์หม่นนะคะ ash blonde ก็คือบลอนด์หม่นเนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้สว่างมากๆก็ใช้เบอร์ 91 ก็ได้นะคะ แล้วก็หยดสีน้ำเงินใส่ไปประมาณครึ่งหน้าแปรงนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะคะ บางยี่ห้อเม็ดสีก็จะแน่นหน่อยนะคะ บางยี่ห้อก็ใส่แค่ 2-3 หยดนะคะ แต่บางยี่ห้อก็ใส่ประมาณ 1 หน้าแปรงประมาณนี้นะคะ ก็จะ ละบีบสีเหมือนบีบยาสีฟันนะคะ แล้วก็บีบลง อันนี้เรียกว่า 1 หน้าแปรง นะคะ สีที่จะใช้ก็คือสีเนี่ยเบอร์ 91 คือสีหม่น แล้วก็บวกเพิ่มแม่สีไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสีที่เราใช้ปกติสีผมดำมันก็จะออกมาเป็น ออกส้มๆอ่ะเนาะ แล้วสีที่เรามาตัดแล้วก็ให้มันออกหม่นก็คือสีพวกโทนนี้นะคะ 7.1 8.1 9.1 นะคะ สีพวกนี้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำบาลายาจออกโทนหม่นได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้นะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ ที่ YouTube นะคะสำหรับวันนี้ Star ก็มาบอกเทคนิคการทำบาลายาจแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าเวลาการทำบาลายาจเราป้ายสีอ่ะมันควรที่จะอยู่ลักษณะประมาณไหนเนาะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다.